สวัสดีครับผมแจ็ค S-DIMENSION นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับเจ้าตัวมือถืองบประมาณ 7,990 บาทนะครับนั่นก็คือเป็นตัว iqoo Z9x 5G นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่ารุ่นนี้นะครับเอาอกเอาใจสายเล่นเกมโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าหน้าจอของเขาเนี่ยก็มาพร้อมกับ 120Hz ด้วยนะครับแบตเตอรี่โหดครับที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับบอกได้เลยว่าสเปคเนี่ยก็ค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดโดยรวมนะครับจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันในคลิปได้เลยครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูในเรื่องของตัวดีไซน์ก่อนเลยนะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยพื้นผิวก็ดูสัมผัสค่อนข้างดีนะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับบริเวณด้านหลังตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเกรดที่มีการเคลมนะครับในเรื่องของมาตรฐานการกันฝุ่นนะครับแล้วก็การละอองน้ำต่างๆนะครับกับมาตรฐาน IP64 นั่นเองส่วนตำแหน่งปุ่มต่างๆนะครับก็จะเริ่มกันที่บริเวณข้างขวาก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับเปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็มีในเรื่องของสแกนลายนิ้วมือในตัวด้วยนะครับก็ค่อนข้างไวนะเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ นอกจากการสแกนลายนิ้วมือตรงนี้เนี่ยก็มีในเรื่องของการสแกนหน้าด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างไวเหมือนกันนะประมาณนี้นะครับส่วนถัดมานะครับก็แน่นอนว่าเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับและด้านบนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวนี้นะครับเป็นเสาสัญญาณตรงนี้เลยนี่นะครับส่วนบริเวณด้านซ้ายนะครับเราก็จะพบกับถาดใส่ซิมนะครับแล้วก็ใส่ในเรื่องของ micro SD card reader ได้นะครับสำหรับบริเวณด้านนี้นะครับส่วนบริเวณด้านล่างครับก็จะมีในเรื่องของตัวลำโพงนะครับที่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี USB Type C นะครับที่เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับไมโครโฟนนะครับแล้วก็ตัวแจ็ค 3.5 นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนในเรื่องของตำแหน่งลำโพงเนี่ยนอกจากจะมีที่บริเวณด้านล่างแล้วนะครับเขาก็ยังมีบริเวณด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับก็เป็นสเตอริโอแหละนะครับบนล่างเลยนะครับเขาก็เคลมว่าสามารถใช้โหมดเร่งเสียงนะครับได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 300% ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเร่งได้แบบดังสุดๆเลยนะครับสำหรับในเรื่องของตัวเสียงส่วนต่อมาเรามาดูในเรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้เนี่ยเขาก็ให้มาถึงขนาด 6.72 นิ้วนะครับก็เป็นหน้าจอที่ค่อนข้างใหญ่นะขอบจอก็ถือว่าค่อนข้างบางทั้ง4ด้านแหละนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 2408 นะครับคูณกับ 1080 นะครับเป็นจอ IPS แล้วก็ refresh rate ครับอย่างที่ได้บอกไปว่ามาพร้อมกับ 120 Hz นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของความสว่างครับก็อยู่ที่ 1,000 นิตนะครับมีการเคลมนะว่าผ่านในเรื่องของมาตรฐานแสงสีฟ้าที่ค่อนข้างต่ำด้วยนะครับจากตัวไรแลนนั่นเองนะครับต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของตัวกล้องกันบ้างนะครับสำหรับตัวกล้องนะครับก็มาพร้อมกับกล้องทั้งหมด2ตัวนะสำหรับตัวด้านหลังนะครับก็มาพร้อมกับความละเอียด50 ล้านพิกเซลครับแล้วก็2ล้านพิกเซลนั่นเองส่วนบริเวณกล้องหน้าเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับกล้องขนาด8ล้านพิกเซลนะครับส่วนในเรื่องของโหมดต่างๆนะครับก็ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็มีในเรื่องของโหมดภาพถ่ายต่างๆนะครับแล้วก็มีในเรื่องของโหมด Pro ด้วยนะครับก็สามารถปรับในเรื่องของค่า white balance นะครับ ISO shutter speed ต่างๆก็สามารถปรับได้นะครับส่วนในเรื่องของโหมดภาพคนเนี่ยก็มีให้ปรับในเรื่องของฟิลเตอร์ต่างๆด้วยนะครับนี่เลยนะครับเนี่ยปรับตาปรับหน้าอะไรต่างๆนะครับใส่ฟิลเตอร์นะครับก็สามารถทำได้นะส่วนวิดีโอเนี่ยเขาสามารถถ่ายสูงสุดนะครับได้อยู่ที่ 4K นะ30 เฟรมนั่นเองนะครับก็ถือว่าให้ความละเอียดมาค่อนข้างเยอะแหละนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการใช้การสั่นเนี่ยเขาจะ support นะครับกับโหมดที่เป็น 1080p กับอีก 30 เฟรมเท่านั้นนะถ้าเกิดใครที่จะใช้โหมดกันสั่นนะครับก็จะมีโหมดกันสั่นแบบนี้ให้แต่ถ้าถ่าย 4K เนี่ยจะไม่ได้มีในเรื่องของตัวโหมดกันสั่นนะครับส่วนในเรื่องของตัวไฟล์นะครับที่ได้จากตัวกล้องหน้านะครับแล้วก็ตัวกล้องหลังของเจ้า iqoo Z9x 5G นะครับจะออกมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันในคลิปได้เลยครับ
และนี่ก็คือภาพครับจากตัวกล้องหน้านะครับของ iQOO Z9x 5G นะครับอันนี้ก็เป็นความละเอียด Full HD นะครับกับอีก 30 เฟรมนะครับก็เป็นแนวตั้งแบบนี้เลยนะครับผมลองหันให้ดูนะ ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกล้องหน้าของเขา นะครับและส่วนนี้นะครับก็คือภาพครับจากตัวกล้องหลังนะครับของ iQOO Z9x 5G นะครับอันนี้ผมถ่ายความละเอียดสูงสุดเลยนะครับเป็น 4K 30 เฟรมนะครับแต่ก็แน่นอนแหละว่าถ้าเกิดเราถ่าย 4K แบบนี้เนี่ย นะครับแล้วก็ 30 เฟรมด้วยเนี่ยเขาจะไม่สามารถเปิดกันสั่นได้นะครับ อันนี้ผมลอง เดินไปด้วยนะแล้วก็ถ่ายไปด้วยก็จะได้ภาพลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ไม่ได้เปิดในเรื่องของการสั่นนะครับ นี่ประมาณนี้เลยอันนี้ก็เป็นโฟกัสฉากหลังนะครับหรือว่า foreground ด้านหน้าก็สามารถแตะโฟกัสแบบนี้ได้นะครับและทีนี้นะครับเราเนี่ยลองมาเปิดการสั่นถ่ายแบบนี้กันบ้างนะครับนี่ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็ผมก็ถือมือเดียวเหมือนกันนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่า เปิดการสั่นไว้นะครับแล้วก็ลองเดินเหมือนเมื่อกี้ด้วยนะครับเนี่ยภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ช่วยได้ประมาณนึงเหมือนกันนะครับสำหรับในเรื่องของตัวกันสั่นของเขา นะครับเนี่ยผมลองเดิน ไปไปมาๆแบบนี้นะครับ เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะในเรื่องของการสั่นนะครับ นี่ ไว้ใจได้เลยนะครับ อันนี้เดินลงสะพานมาด้วยนะครับ เดินไปนู่นเดินไปนี่ เดินไปเรื่อยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของ ตัวกล้องหลังของ iQOO Z9x 5G นะครับในเรื่องของตัวภาพแล้วก็เสียงก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ
ต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องตัวสเปคกันบ้างนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 6 Gen1 นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตัว RAM เนี่ยที่ 8 GB นะครับแล้วก็สามารถขยายได้สูงสุดนะครับถึง 16 GB เลยนะครับก็คือสามารถเพิ่มได้อีก 8 GB นั่นแหละนะครับสำหรับการขยาย RAM ขึ้นมานะครับส่วนเรื่องของตัว Android ครับก็มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน14 นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมไปได้มาที่ความจุ 128 GB นะครับส่วนในเรื่องของตัว OS นะครับก็มาพร้อมกับ FunTouch OS 14 นะครับผมก็มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ไปประมาณนึงแล้วเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับในเรื่องตัวสเปคนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวคะแนน AnTuTu นะครับก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับเขาก็จะทำคะแนนนะครับได้อยู่ที่ 562,283 คะแนนนะครับก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงนะสำหรับมือถืองบประมาณ 7,000 กว่าบาทตัวนี้นะครับส่วนในเรื่องของการชาร์จนะครับก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับ fast charge 44 วัตต์นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่ 6,000 มิลลิแอมป์อย่างที่ได้เกริ่นไปเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการชาร์จเนี่ยผมมีทดสอบให้ดูอย่างแน่นอนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสเปคโดยรวมของเจ้า iqoo Z9x 5G ครับเอาเลยครับก็มาถึงในเรื่องของการสรุปการใช้งานโดยรวมกันบ้างนะครับว่าผมรู้สึกยังไงนะครับกับเจ้า iqoo Z9x 5G ตัวนี้นะครับก็หลักๆแล้วแน่นอนแหละนะครับสำหรับในเรื่องของการใช้งานด้านโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ได้มีปัญหาในด้านการใช้งานตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้งาน YouTube นะครับก็สามารถเปิดนะครับความละเอียดสูงสุดนะครับได้ที่ 4K ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการใช้งานกลางแจ้งเนี่ยเท่าที่ผมได้ลองไป test มานะครับก็สามารถใช้งานได้แบบชิวๆเหมือนกันนะกับหน้าจอ 1,000 nit ของเขานะครับก็ประมาณสักบ่าย2กว่าๆนี่ก็ยังสามารถใช้งานได้แบบไม่ต้องป้องอะไรอย่างนี้นะครับก็ยังสามารถใช้งานได้แบบค่อนข้างชิลอยู่นะครับสำหรับการใช้งานในที่โล่งแจ้งนะครับส่วนในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆเพิ่มเติมนะครับก็แน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถปรับในเรื่องของตัวหน้าต่างหน้าจอเนี่ยให้ใช้งาน 2 แอปพร้อมกันได้นะครับก็ใครที่เป็นสาย multitasking นะครับใช้งาน2อย่างพร้อมกันนะครับตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะกับ iqoo Z9x 5G ไม่ว่าจะเป็นการเปิด Message นะครับหรือว่าจะเป็นการเปิด YouTube เป็นพื้นหลังเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับหรืออาจจะเป็นการเปิดเกมไปด้วยนะครับแล้วก็คุย message ไปด้วยนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของผลทดสอบการเล่นเกมนะครับก็หลักๆแล้วผมจะ test อยู่สักประมาณสัก 4-5 เกมเกม ROV นะครับเกมนี้ก็แน่นอนว่าสบายๆอยู่แล้วนะครับปรับ HD นะครับแล้วก็ในเรื่องของ frame rate ก็ตั้งไว้ที่ 60 นะครับก็สามารถเล่นได้แบบชิลๆเหมือนกันกับเกม ROV นะครับส่วนเกมต่อมานะครับเป็นเกม Genshin Impact นะครับเกมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่กินกราฟิกค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ผมก็ปรับนะครับกราฟิกนะครับอยู่ที่ประมาณกลางถึงต่ำนะครับ FPS เนี่ยตั้งไว้ที่ 60 นะครับแล้วก็ TAA นะครับก็จะเปิดเอาไว้ด้วยนะครับแต่ว่าจะปิดในเรื่องของ motion blur นะครับก็เรียกได้ว่าพอเล่นได้เหมือนกันนะครับกับตัว Genshin นะครับที่กราฟิกระดับกลางถึงต่ำนะครับกับ FPS 60 นะครับก็เรียกได้ว่าความร้อนเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับขั้นร้อนมือขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีอุ่นๆนิดๆนะครับแต่ก็ถือได้ว่าไม่ได้ทำให้เครื่องเขาหน่วงหรือว่าอะไรเลยนะครับสำหรับในเรื่องของตัวความร้อนของเขานะครับส่วนเกมต่อมาครับก็เป็นในเรื่องของตัวเกม Call of Duty Warzone นะครับเกมนี้ก็เรียกว่าเป็นเกมที่ยังค่อนข้างใหม่อยู่นะครับตัว preset นะครับที่ผมปรับนะครับก็จะเป็นการเพิ่มความลื่นไหลของเกมนะครับก็คือจะได้กราฟิกที่ประมาณต่ำนะแต่ว่า FPS เนี่ยตั้งไว้ที่สูงนะครับก็เรียกได้ว่าพอเล่นได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ถามว่าแนะนำไหมก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำให้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่เอามาเล่น Call of Duty Warzone สักเท่าไหร่นะสำหรับตัว iQOO Z9x 5G ตัวนี้นะครับอาจจะต้อง หาชิปเซ็ตที่แรงกว่านี้สักหน่อยนะครับสำหรับเกม Call of Duty นะครับเพราะว่าด้วยกราฟิกที่ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะสำหรับเกมนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับตัว iQOO Z9x 5G นะครับส่วนเกมสุดท้ายครับเรามาอยู่เกมแนวแข่งรถกันบ้างครับกับตัว Car X Street นะครับเกมนี้เนี่ยผมปรับไปที่ระดับต่ำนะครับก็ประมาณสักเลข2นะก็เรียกได้ว่าได้ frame rate ที่ 60 เฟรมเหมือนกันนะครับก็พอเล่นได้เหมือนกันกับ Car X Street นะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมประมาณนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่นะครับกับการเล่นเกมประเภทนี้นะครับโดยรวมนะครับก็คือถือว่าพอเล่นได้ประมาณนึงเลยนะครับกับตัว Car X Street นั่นเองครับและในส่วนต่อมาครับเรามาดูในเรื่องของระยะเวลาการใช้งานแบตเตอรี่กันบ้างนะครับก็หลักๆแล้วผมจะ test อยู่ด้วยกัน 2 อย่างนะก็คือในเรื่องของการเปิด YouTube นะครับประมาณ 1 ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นความละเอียด Full HD นะครับเปิดต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจาก 75% นะครับก็ลดลงไปเหลือที่ประมาณสัก 67% นะครับเฉลี่ยแล้วนะครับก็ลดลงไปที่ประมาณสัก 8% เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดแหละนะครับให้แบตเตอรี่มาถึง 6,000 มิลลิแอมป์ส่วนสายเกมนะครับผมลอง test กับ PUBG Mobile นะที่ 1 ชั่วโมงนะครับก็จากแบตเตอรี่เนี่ยที่ 93% นะครับลดลงไปเหลือที่ประมาณ 78% นะครับก็ถือว่าหายไปเพียง 15% เท่านั้นเองนะครับสำหรับการเล่นเกม 1 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าค่อนข้างอึดประมาณนึงเลยนะครับส่วนในเรื่องของระยะเวลาการชาร์จนะครับอันนี้ก็ลองชาร์จตั้งแต่ 0% นะครับถึง 100% เนี่ยใช้เวลาที่ประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 15 นาทีนะครับจริงๆก็ยังถือว่าค่อนข้างไวประมาณนึงอยู่นะครับสำหรับ 1 ชั่วโมง 15 นาทีที่ 100% ก็ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับอะแดปเตอร์ 44 วัตต์ที่เขาให้มาในกล่องนะครับแน่นอนแหละนะครับถ้าถามว่าความเหมาะสมเนี่ยมันอยู่ในมือถือประเภทไหนนะครับก็ถือว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวชิปเซ็ตที่ให้มาถึง Snapdragon 6 นะครับ Gen 1 เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่เน้นเล่นเกมนะครับส่วนในเรื่องของตัวกล้องเนี่ยถ้าถามว่ามันดีมากไหมนะครับก็แน่นอนแหละว่าตัวนี้เนี่ยเขาสุดไปทางสายเกมนะครับกล้องก็ถือว่าใช้คำว่าพอถูถ่ายได้นะครับสำหรับตัวกล้องนะครับแล้วก็ต้องชมอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับตัวนี้ผมรู้สึกว่าทำได้ดีกว่า Z7x 5G ด้วยนะครับก็เขาก็มีการเคลมนะครับในเรื่องของระบบระบายความร้อนเนี่ยให้มาเป็นระบบที่ค่อนข้างใหม่นะครับก็แน่นอนว่าสำหรับสายเกมที่เน้นเล่นเกมนานๆนะครับก็อาจจะไม่ค่อยต้องกังวลเท่าไหร่นะครับสำหรับในเรื่องของความร้อนก็อาจจะมีอุ่นมือบ้างแล้วแต่เกมนะครับเช่น Genshin นะครับก็อาจจะมีอุ่นนิ้วให้เห็นนะครับแต่โดยรวมเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมัน drop ไปอยู่แล้วนะครับโดยรวมก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันสำหรับในเรื่องของการระบายความร้อนของเขานะครับก็หลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นมือถืองบประมาณ 7,990 บาทตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับต้องวงเล็บว่าสำหรับสายเกมเลยนะครับแต่ถ้าถามว่าเรื่องกล้องมันแย่ขนาดนั้นไหมก็คงไม่ได้แย่มากนะครับจากที่ผมได้ test ไปแล้วก็ถือว่าใช้งานได้แหละนะครับแต่ถามว่าดีมากไหมอาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวที่เขาให้ความละเอียดกล้องมาที่เยอะกว่านี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ก็แน่นอนแหละว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายแล้วนะครับสามารถถ่ายรูปได้รู้เรื่องประมาณนึงเหมือนกันนะครับสำหรับตัว iQOO Z9x 5G ตัวนี้ครับเอาเลยครับก็หลักๆของเจ้า iQOO Z9x 5G ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อการเลือกซื้อนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันได้นะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมจะมีอะไรมารีวิวนะครับรีวิวหรือว่าพูดถึงกันอีกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ทางผมแจ็ค S-DIMENSION ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ